สามหมื่น
สวัสดีค่ะนกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ
สองหมื่นเจ็ดนั่นแหละ สองเล่มก็สองหมื่น
วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ
สามหมื่นสี่รวมลบลบของ เราจะสามหมื่นเนาะ
มีดเล่มนี้เป็นด้ามงาฝักงานะคะ ทุกท่าน ความยาวอยู่ที่แปดนิ้วนะคะ ด้ามรวมฝักนะคะ นี่นะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์นาคเงินนะคะ
นี่เรารวมเขาเก้านิ้ว
กันตรงนี้ก็จะเป็นนาคและเงินนะคะ ฝักก็จะรัดด้วยแหมเงินนะคะทุกท่าน
เรารวมชุดนี้ราคาแบบนี้
นี่นะคะ
คู่สี่สามหมื่น
งาฉ่ำๆวาวๆนะคะ ทุกท่าน ชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ ทุกท่าน มวลสารแน่นหนานะคะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ได้แบบไหนก็เอามาให้ทุกท่านชมแบบนั้นเลยนะคะ
เอาสักหมื่น
นี่นะคะ
สองเล่มคู่เลยก็สามหมื่นสี่
นี่นะคะ
สามหมื่นสี่
ลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ
สามหมื่น
หลวงพ่อท่านก็จะลงอักขระยันต์ไว้ที่ใบมีดนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน
เริ่มแล้ว
เดี๋ยวเรามาชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ อีกเล่มหนึ่งก็ความยาวนะคะ จะอยู่ที่ แปดนิ้วนะคะ เท่ากันเลยนะคะ มีดเล่มสองเล่มนี้ จะเป็นมีดคู่นะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์เหมือนกันนะคะ ก็เป็นนาคเงินนะคะ กันนี้ก็จะรัดด้วยนาคและเงินนะคะ ฝักก็จะรัดด้วยแหมเงินนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ
ลบหลักลบหลักตามลบในถังขยะเลย
นี่นะคะ
เขาลบได้ในในถังขยะ
สวยงามนะคะ ทุกท่าน
มันไม่ได้ใช้ได้เลย
นี่นะคะ
ไอ้ที่ที่ป้าทำใหม่ๆลบยังไม่ได้
ชมด้านในของมีดกันนะคะ
ใหม่ๆก็ไว้ก่อนเลย
ด้านในของมีดเล่มนี้ก็จะเป็นสีมาใบโพเต็มใบนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ สวยงามกระทัดรัดทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งสองเล่มเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เฉพาะใบอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ ทุกท่าน มวลสารแน่นหนานะคะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ เป็นสีมาใบโพเต็มใบนะคะ ท่านใดมีใจรักและศรัทธาในมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ ทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ ทุกท่าน ท่านใดอยากบูชามีดของหลวงพ่อ ไปไว้บ้าน หรือว่าที่ทำงานหรือว่าพกติดตัวไปเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ เราก็มีมีดของหลวงพ่อติดตัวไปด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะไปงานพิธีต่างๆ เราก็ควรจะพกมีดหลวงพ่อเดิมติดตัวไปนะคะ เพื่อป้องกันลมเพลมพัดนะคะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นมนต์ดำมนต์ใสนะคะ เรามีมีดหลวงพ่อไปเราก็สบายใจนะคะ เดินทางทุกเส้นทาง จะได้ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ หลวงพ่อคุ้มครองนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ